สวัสดีค่ะ ญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้มีเพลงใหม่แต่งเองจะมาร้องให้ฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพลงใหม่มีชื่อว่าอ้ายสิเจ็บคือน้องบ่ค่ะ เวลาที่เขาถิ่มอ้ายนะ อ้ายสิเจ็บคือเวลาที่อ้ายถิ่มน้องบ่ มาฟังกันเลยค่ะ ร้องสดเด้อ บ่มีดนตรี เพราะว่าเฮ็ดดนตรีบ่เป็น ดีดกีตาร์ก็บ่เป็นค่ะ เริ่มเลยเนาะค่ะ คำว่าฮักของอ้ายคือเปลี่ยนง่ายแท้น้อ เพราะน้องมันคนมอซอ อ้ายเลยพ้อคนใหม่ หรืออ้ายมันคนหลายใจ หรืออ้ายมันคนมักเปลี่ยน เปลี่ยนจากน้องเป็นเขา เศร้าเด้อเศร้าเสียใจ ปล่อยเขาไป ให้เขามีความสุข แม้น้องสิทุกข์ก็สร้าง แม้น้องสิเจ็บก็สร้าง ถ้าฮักเขาหลาย อ้ายก็ไปโลดสา น้องอยากรู้เพียงว่า ถ้าเขาถิ่มอ้าย อ้ายสิเจ็บคือน้องบ่ น้องเจ็บคักหลายเมื่อถูกอ้ายถิ่ม ฝืนยิ้มกับใครบ่ได้ดอกนะ ได้แต่นอนพร่ำเพลอ คิดฮอดอ้ายจนใจสิขาด ถ้าฮักเขาหลาย อ้ายก็ไปโลดสา น้องอยากรู้เพียงว่า ถ้าเขาถิ่มอ้าย อ้ายสิเจ็บคือน้องบ่ ถ้าเขาถิ่มอ้าย อ้ายสิเจ็บคือน้องบ่ ขอสงวนลิขสิทธิ์เพลงนี้นะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ ห้ามทำซ้ำ จบข่าว